ณ ป่าเดิม ในวันอากาศแจ่มใส นางฟ้าผู้ใจดีกำลังช่วยเหลือนกตัวหนึ่งที่ปีกหัก สายลมพัดเบาๆ กลิ่นดอกไม้หอมฟุ้งไปทั่ว แต่แล้ว ฟึบสายฟ้าฟาดลงกลางป่า เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้น
<laughs> นางฟ้า เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าช่วยโลกได้อย่างสงบหรือ
เสียงนั้นคือ รามสูร ยักษ์แห่งสายฟ้า ผู้เกรียวแกรดและหยิ่งยโส เขาเหาะลงมาด้วยท่วงทาทะนง ตั้งใจจะแกล้งนางฟ้า เพื่อขโมยผงวิเศษจากเธอ แสงสายฟ้าปะทะต้นไม้จนไหม้เป็นวงกว้าง นางฟ้าหวาดหวั่น สัตว์ป่าหนีแตกกระเจิง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ในตอนนั้นเอง ปัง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  ยักษ์ป้องวิ่งพุ่งเข้ามา พร้อมถือกระบองไม้ไผ่ ที่เขาเหลาเองกับมือ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เขาตะโกน เสียงดังก้อง แม้จะหอบแหกๆเพราะวิ่งเร็วเกินพิกัด รามสูรหัวเราะเยาะ
<laughs> เจ้าจะมาขวางข้าเหรอ เจ้าพุงกลม
ยักษ์ป้องไม่ตอบ เขากระโจนเข้าใส่ปะทะกับรามสูรอย่างไม่เกรงกลัว แม้จะเสียเปรียบพละกำลัง ไฟแลบ ฟ้าผ่า เสียงต่อสู้ดังก้องปิดทั่วป่า สุดท้าย ยักษ์ป้องโดนฟาดจนล้มลงกับพื้น เลือดซิบจากแขนใหญ่ เขานอนหอบด้วยความเจ็บปวด นางฟ้าวิ่งเข้ามา น้ำตาเอ่อ เธอโอบเขาไว้แน่น แล้วกระซิบว่า เจ้าช่วยข้าทั้งที่ตัวเองอาจตาย ขอบคุณนะ ยักษ์ป้อง ยักษ์ยิ้มออก ทั้งที่ฟันหักไปสามสี่
ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่เจ้ายิ้มให้ข้า ข้าก็หายเจ็บแล้ว